สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์มาถึงวันนี้อีกหนึ่ง skill ของชัชชุอรที่โดดเด่นมากๆนะครับการตบ 3 เมตรที่ช่วงแรกๆ อาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับมือเซตนะครับทำให้เห็นภาพการตบ 3 เมตรน้อยมากๆ แต่หลังจากนั้นแน่นอนว่าเข้ากับมือเซตมากขึ้นนะครับ แล้วบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่ตบ 3 เมตร ได้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากๆคนหนึ่งเลย เราจึงได้เห็นลูก 3 เมตรแบบสุดปังท่าขึ้นสวย และการตบหนักหน่วงทำแต้มเป็นกอบเป็นกำรัวๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะในนามทีมชาติลีกไทยนะครับ 3 เมตรของบุ๋มบิ๋มเข้ากับมือเซตทั้งกับผู้นุชนะครับหรือศิริมา ก็ทำแต้มได้รัวๆเช่นกัน แต่ล่าสุดก็ไปฟาด 3 เมตร ถึงลีกตุรกีนะครับ แล้วเป็นแต้มตลอดในช่วงหลังๆมานี้ นี่คือทายาทเจ้าแม่ 3 เมตรอีกหนึ่งคนของทีมชาติไทยครับ บุ๋มบิ๋มสืบต่อความปัง 3 เมตรจากรุ่นพี่ได้ดีเลยจริงๆครับ ได้มาสลับ 3 เมตรกับเพียวๆ รับรองว่าความมันระเบิดเกิดขึ้นแน่นอนครับ